ชอบในสิ่งที่บริษัทอะครับเปิดรับความเห็นของพนักงาน
เรามีการแลกเปลี่ยนระหว่างรุ่นพี่และก็รุ่นน้อง
ดูแลเอาใจใส่กันเหมือนพี่น้อง
คอย support กัน
ทุกคนดีมากๆ แล้วก็เป็นกันเองสุดๆเลย การทำงานก็คือสนุกสนานมากๆ
จากคนที่ทำงานไม่เป็นเลยอะค่ะ สามารถทำให้ตัวเราพัฒนาตัวเองได้เยอะมาก
เติบโตทางด้านความคิดค่ะ มันทำให้เรารู้ข้อบกพร่องที่เราไม่มองไม่เห็นตัวเอง
เราก็ได้มีความรู้เพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีทักษะในการทำงานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น
ขอบคุณลูกค้ามาก แล้วก็จะพยายามดูแลท่านลูกค้าให้ดีที่สุดค่ะ
บางทีเนี่ยเขาเปิดใจคุยกับเราเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องงานก็ทำให้เรารู้สึกดีว่าเฮ้ยเขาสบายใจที่จะคุยกับเรานะอย่างงี้
มันทำให้เรามีกำลังใจที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ให้บริการลูกค้า
ก็รักนะครับ ยังไงก็ใช้บริการของเราไปนานๆนะครับ
บอสใจดีมากค่ะ
มีความน่ารักก็จะมีความเป็นกันเอง
มีความเมตตานะครับ
เป็นผู้นำที่ดีมากๆ
คอยรับฟัง
ท่านคอย support เกือบทุกๆทางเลยค่ะ
ผมก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตแล้วก็การขยายสาขาในครั้งนี้ครับ
ถ้าคุณคิดว่าคุณกำลังหาบริษัทที่มั่นคงอะค่ะ
ถ้าอยากมีอนาคตสดใส
สำหรับใครที่อยากจะท้าทายความสามารถของตัวเองนะคะ
กดสมัครเข้ามาเลยครับ สมัครงานกับ AEG ครับ มาเป็น Echo เหมือนพวกเรานะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านอยู่ครับ